เอาไปเปิดใส่กับปลาไก่ก่อนเอาได้เอาลูกขึ้นไป
กลับมา พอยังดอกปลาพอยัง
พอแล้ว
พอแล้วตู้พอ
เอามึกอีกก็ได้แต่น้ำแข็ง
นั่นน่ะรู้ว่า
มึก
ไอ้ตัวนี้
เดี๋ยวเอาลงอีกนะ
เออ เลือตาโตนะ
ให้ปลาดูไว้ให้นะทัดกินบ้างนะ
ตาโตแล้วพี่เอา
นั่นแหละตาโตนะให้พี่ตัด
เฮ้ยพี่เบี้ยวบอกพี่เอาไปให้พี่ทัน
แล้วแบ่งกันแล้วเจ๊มึงเอาไปไหนนังหน้า
ขอสี่ห้าตัวเป็นไรไปละ
ขอห้าตัว
แหม
ห้าตัว นึกว่าจะยกเอง
ยกนั่นแหละ
เอาพี่อ้วนว่ะ ไม่ถึงแล้วจะโอ้
เอาน้ำแข็งแล้ว
เอามาเอามาเลย
เอาอีกก็ได้เอาน้ำแข็งอีกก็ได้แย่ น้ำแข็ง
อืม
พี่นายคุณน้ำแข็งก่อน
ดอกปลาพอแล้ว
แล้วน้ำแข็ง
เรืออวน
ดองมือ
ยังมีครึ่งแกงครึ่งกระรวยนะ
นะครับอวนปลานะฮะโอ้โหนะครับ
ดอกมึก
ข้างล่างจะเป็นห้องน้ำแข็งแล้วก็
พูดมาแล้ว
เป็นห้องที่เก็บปลานะครับ ดองปลามานะฮะ
ความไปรู้เหรอมึงอะ ความไปรู้เหรอ
อันนี้เป็นปลาหมึกนะฮะส่วนใหญ่
เอารั่วโยนไหมไปไหน
มาจับขึ้นไปบนฟ้าเอาตัวกัน
หมึกหอมครับ
เอาจับขึ้นไปบนฟ้ากัน
มึงเทใส่รั่วเลยใส่เดียวกันนะเจ๊เทมาเลย
เก็บตายกัน ง่ายมานะ
มึงกับต่อยใส่รั่วมาเลย
เอามือน้ำแข็งเรียบเลยอะ
เออเอาน้ำแข็งไหมแล้ว
เชือกชักเส้นก็ได้เลยเอ๊ะเชือกชักเส้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไหนแป๊บ
ลอยไหม
เอ้า ยัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกน้ำกันรั่วพอ แค่นี้พอ
เร็วๆเขาจะมา
ไปเลย
ไปให้เต็มหลัว
แล้ว
เต็มรั่วมันเกินแน่ว่าสามสิบเสื้อโล
ไม่เหลือ
เร็วเร็ว มาต้อง
เว้ยฝนเว้ย
ฮะ
เอาใส่ไม่แกงนึงมึงก็ต่อย
มันจะตายตู้ลง
นี่ดอกเองนะ ตู้ไม่ต้อง
เอาน้ำแข็งเลยก่อนน้ำแข็งเร็ว
เทมา
เร็วน้ำแข็ง
จะลัววิ่งนี่ แล้วแข่งกันนะ
เอา
มามาแล้วฝนมาแล้วไม่ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย เอาลืมไป
น้ำแข็งมาเองน้ำแข็งมา
เอามึงโกยนี่ใส่มาดิเจ็ด
ตีแกงว่าเป็นตีแกง
นี่คัดยังไงเอฟเอฟสวย
มึกอย่าเพิ่งเอาพ้นตกแล้ว
เร็วเร็วเอากระลูกกระทั่งก่อนเร็วเอาน้ำแข็งมาทั่งก่อนเร็ว
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ กับชาวประมงครับ
ชาร์จ
การขึ้นปลาที่
ไปยัง
สะพานปลาบางเบิดครับ
ไปยังเอาไส้ไปก่อน
สวัสดีครับ
ไม่มีน้ำแข็งหรอกนั่นเดียว
เอาเจ็ด เทมาไวๆ
โอ้ย